อายนั่นเด้อยามเธอถึงสวรรค์น้ำเขาเยอะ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 เอ้ยแต่งตัวมาดแม่คุณบ้านดาราโก
เออ
เออ
แต่งตัวมาดแม่คุณบ้านดาราโก
เออ เฮ้เฮ้ เอาค่ะ
ลองข้ามนะเออ
นะ เอ้ยนะ
เอ้ย
โอเคเลยครับ
เขาเป็น
ขอบคุณจ้
ถ้างั้นน่ะ
ผัวใหม่ของแม่หนูด้วย
า
อ๋อไอ้บันนี่มันลูกไอ้โซ่
แม่เลยชื่อลูกโซ่
ลูกฮะ มันนี่บอกว่าพี่คือผัวใหม่ของโซ่คืออะไร
คือโนรัน
อ่าคือผัวใหม่ใช่ไหมถูกต้องไหม
ไม่ใช่
เออมิตีกอล์ฟ
ต้องหาตี้มานะ4 คนเข้าใจไหมบันนี่
ตีกอมสิตีคนเดียวไม่ได้เนาะ
นี่ฮะคนที่ไหนคนที่ไหนเนี่ย
ตี้คน ตี้คนเดียวไม่ได้เลย
แล้วเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพเจ้า
เอ้ากรุงเทพมีเจ้าด้วยนี่
โอ้กรุงเทพเหนือเหนือเลยเนาะ
กรุงเทพเจ้าเป็นคนกรุงเทพเกิดกรุงเทพโตกรุงเทพยังไม่เคยไปไหนจากกรุงเทพเลยเจ้า
<laughs> แต่พูดสำเนียงได้จริง
อ๋อพี่เขาฝ่ายเป็นคนผู้จัดการวงเป็นคนเหนือกันเลยอู่ตั้มเขา
อะไรนะ
อ๋อ
เป็นผู้จัดการวงอะไรล่ะนี่
วงโดนตีนเจ้า
วงฮะ
ฮะโดนตีน
ใช่เจ้าวงโดนตีน
ดนตรีหรือว่าโดนตีนเอา
โดน
โดน
ดีๆลูก
ตีนเจ้า
ตี
โอ้โห
มัน ร้องยังไงอะไหนไหน
หนูเป็นศิลปินหนูเป็นศิลปินเจ้าจะฟังเพลงอะไรอย่างอะ
โชว์พี่ดูหน่อย ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย แต่สักหนึ่งบทเพลงเอาซิงเกิลที่ออกมาล่าสุดเลย
ไอ้แดงมันเป็นนักฟูที่หนูท่อนแทงมาเปี้ยละไอ้แค่มันเป็นนักวิ่งมันมีนอนเครื่องนี้คอยวิ่งแฟงทุกท่านไป
<laughs> เออ
ใส่
ใน
เออ
ไปอะใส่ไปไปอีก
ดังหวะหนึ่ง ไอ้แดงเป็นหาว่าเจ้าก็ไอ้แค่ดังผู้หญิงน้องนี่แค่นี้เอาท่อนอื่น
อะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงใหม่ก่อน
เอาเปลี่ยนเพลงเอาเปลี่ยนเพลงเอา
อะ
ไม่มีได้ไม่ได้น้องได้แค่นี้เออเพลงอะไรเนี่ยอ๋อดิต้องเพลงอีสานเพลงอีสาน
เปลี่ยนเพลง
เอาสิเอาสิ
อายนั่นเด้อยามเธอดอดดันกับขาวเยอะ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 ไอ้กินหอดแฟนเก่าที่เคยกอเช่าก่อนแหลงเยอะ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 ให้อ่อนอายนั่นเด้อยามเธอถึงสวรรค์น้ำขาวเยอะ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 เอ้ยซื้ออายเบา
อืม อืม เออ โยโย่ด้วยมันโยโย่
เออใส่โยโย่เองด้วยเป็นไงพี่เนี่ยเป็นไง
ด้วย เพลงอะไรเนี่ยของจริง
โคตรต้นฉบับอ่ะ
ได้ไอ้อันซื้ออายเบาๆนั่นเด้อยามเธอมีหางเอ๊ะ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 
เออ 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 เออ
เอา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 
เอะโยโย่มาหมดแล้วตรงนี้
<laughs>
<laughs> ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี
ใช่ ใช่น้องในด่าเพลงหนึ่งดอกเพลงภาษาเพื่อนบ้านก็ได้
อ่ะ ได้อย่างกันนี่
ยังไงสิ เฮ้ย อุลากา
แต่เมียงน่ะอันนั้นน่ะเพลงอันใดนะนะก็มาเจ้ามือบะบะยังนะ ไม่ใช่ผิด
กับบายางนะเมียงตราราคือ
ผิดท่อนผิดท่อน ผิดท่อนน่ะผิดท่อนน่ะผิด
อุ้ย เขาต่อ
เอาแล้ว
ท่อนไหม
เพลงหนูได้อ่ะ
เข้าใจเขาต่อได้เขาต่อได้
เอาแล้วเอาแล้ว
ได้นะ
เอาแล้วทีเนี้ย
พี่เป็นคนคำเรนะ
แกมือเจียวนี่
รู้หรือเปล่า
มาก็อะไรนะอะไรมันทาวะ
จำ เฮ้ย
บะหมี่บะกอกบะกอกบะหมี่
บอกก็ฮะ นี่เรา คุยกันรู้เรื่องแล้วนะพวกเราสองสามคนนะ เอาไงเปิดวงไหม
ถูกเจ้า
บอกว่า
ไม่
วงแบบไหนอะ
อย่าง
วง
ว
นี้น่าจะรุ่ง
งกระเมนนะ
ไอ้วง
ไอ้
เอ้ย
ดนตรีวงดนตรี
วงกำเนน วง
บอนี่น้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมีวงอยู่แล้ว
ชื่อดังด้วยเอ้า
ถูก
ไอ้มีวงอยู่แล้ว
วงโดนตีนไง
งั้นเพลงนั้นไม่ร้องนะร้องยากจำไม่ได้
เอา
เอาเพลงไอ้นี่ดีกว่าแบ่งตัวมาแม่หุ่นบ้านดาราโก
เออ
แบ่งตัวมาแม่หุ่นบ้านดาราโก
เออ เฮ้เฮ้ ท่าหนูมาท่าเร็ว
ฟีบอหุ่นไม่เชอคือขักเทเนื้ออาย ฟังบ่อยากอายตอนว่าน้ำผู้สาวฟังบ่อยากอายตอนว่าน้ำผู้สาว
บออยากอายตอนเฝ้าน้ำผู้สาว
เออ
กางเกงในสีขาวเป็นไอ้ทักแท้วะพี่ก็ปล่อย
อย่าเอาดิ
โอ้ยข้ามไปเลยข้ามไปเลยโอ้ยเลย
เออ เออเอาร้องข้ามด้วยเอาศิลปินยังไงร้องข้ามนะเออ
คือเป็นหายแท้เนาะโอ้ ยเนาะ ได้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 จับทันอยู่จับทันอยู่มาเป็นอย่างมาเป็นอย่าง
ได้ท่อนด้วยโอเค
จับไม่ได้หรอก จับไม่ได้หรอก
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับสองสาวขอบคุณมากสำหรับซิงเกิลใหม่ผมจะ
ขอบคุณครับ
เจ้า
ติดตามนะครับ
รอติดตามได้เลยเดี๋ยวนอกจะออกซิงเกิลค่าย
ทั้งสองท่าน
ไอ้
แดง
ฟิงเดินใหม่ ไปติดต่อเคเคฟิงเกิลขอสายห้องอัดก่อน
โอเค
ถูกเจ้า
ได้เลยถ้าเกิดเขาไม่ให้บอกพี่เดี๋ยวพี่ไปถล่มให้
ได้เลย
โอเคไหม
แล้วอายจื่อหยังอะคือบอกอะ
จะ ไอ้ชื่ออย่างไอ้เจ้า
ไอชื่อ
เออ
นัวเนียครับ
โนเนีย
ไอ้ชื่อด้วยมีเพลงนึงจะห้องให้ฟัง
โอเค
เอ้ยเอาสิ
อ่า
โอ้โหอ่ะแถมด้วยเอาเอา
เอาสิไหนไหนละเอา
แถมแถมแถม
เอาแถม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 เอาลูกเอา
เอาสิเอา
ชื่อ เพลงสาวเหนือเลยพี่ข้าไฟสาวเหนือ
เพลงไหนอะเพลงสาว
สาวเหนือไง
เอา
เหนือ
อาจารย์เมืองกรุงมาป้า
มาป้ามาปรุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวนะ
มาปรุงเนเวียงเจียงใหม่ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเนื้อ
เดี๋ยวเนอะ
หัวใจ
หัวใจ
มันเป็นจะใดเต้นแห้งแต่
มันเป็นจะได้เต้นเฮแต่
น้องก็มองแลพอแลแลมองไอไปกันใหญ่
มองแล แลมองอ้าไปกันใหญ่กะเปิ้ลแอบหา
ก็เป็นแอบหัก ปาดได้
มาได้ตัวคือจะได้บ่ฮู้และเนอ
ตุ๊ก จะได้บ่ฮู ละเนอ ก็อยากให้น้องสาวเหนือดูสักคำจะลำบ่ลำ
จะลำบ่ลำ ถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้
ก็บ่ห้องก็บ่ฮู
จะไป
รู้สึกว่าดู
ก็
ฟัง
อีก
ติดหูมากว่ะไอหมีไอหมีไอเฮียติดหูจัดเลย
คำคนอื่น ว่าจะอันจะอี
ติดหูจัดเลยเหรอ
จะคือดี
ถ้าฮือดีตัวไอ้นี้น้องลองดู
ตัวไอ้นั้นต้องลองดู
บอกว่าจะเป็นนิมมานแสงสว่าง
แสง
นิ
กลางเวียง
สว่าง
มมานก็มาด้วย
ปิง
บอกว่าจะ
ว่าจะเป็น
ตะลิมปิง
เป็น
ริมปิงบอกมาจะพาไป
ทิมปิง บอกมาจะพาไป
ไอ้ลืมแสงไฟจากเมืองสิวิไล
จากเมืองสิวิไลคืออายปิดไป
ไอ้ปิกไปดองก็ตับตวนดู
ลองกึดทบทวนดู
ไอ้เจ้า
โอ้โหจบเลย
โอ้โห
จบเพลงจบเพลงแรกแล้ว
สุด
สุด
จบเพลงแรก
ยอด
ยอดแล้ว
เลยนะ
มาก
ซิงเกิลเฮามันสุด
เอาจริง
รุ่ง
ยอด
รุ่งพี่รุ่งแน่นอนคู่เนี้ย
พี่ว่าผลงานเราไกลไกลติดหูติดหูจะป้ามาปุงกุงอาไอ
เออ เขาจบเพลงแรกเลยนะติ๊กก็
ฮะ
นี่มาติดหูมากพี่น้อง
มาป้ามา
ว้า
ติดหู
ปรุงนะเวียง
ว
ติดหูสุด
จังใหม่เดี๋ยว
จะ
เดี๋ยวนี้เขา
หน้า
ป้ามาปุง
มีแฟนคลับแล้วหนูนี่คือเดี๋ยวเขาเป็นแฟนคลับ VIP เลย
โอเค เอ้ย
ๆโอเคเลยครับ
ขอบคุณจ้
ขอเป็นผัวใหม่ของ
ถ้างั้นน่ะ
า
แม่หนูด้วยหนูจะบอก
ฮะ
ฮะ
ผัวใหม่ของแม่
ฮะ
เออ
ใครอ่ะแม่เราคือใคร
อ๋อไอ้บันนี่มันลูกไอ้โซ่
แม่หนูชื่อลูกโซ่
ลูกฮะ
ไอ้บันนี่มันลูกไอ้โซ่
หนู
หัวไหมคืออะไร
เอ้าไม่ผัวเก่าเหรอ
อะไร เอาล่ะบันนี่เป็นลูกไอโซ่พี่
Happened? What happened?
อ่ะ อ่ะ
เอ้า
คุย
อ่ะ
หัวเก้าเห
กันยาว
โทรอ่ะ
รอ
เรื่องนี้
เคลียร์เรื่องนี้ยาวเรื่องนี้
เอ้า
โซ่
ยาวบันนี่มึงโดนแน่
ครับ
คืออะไรบันนี่บอกเขาเป็นผัวใหม่ของแม่หนูด้วยคืออะไรตรงนี้
ฮะ
มันนี่บอกว่าพี่คือผัวใหม่ของโซ่คืออะไรผัวเก่าคือใคร <laughs> ตรงนี้
ไม่
พูด
ไม่ใช่ผัวไม่มีผัวก็เขาเป็นพ่อบันนี่เฉยๆคือโนรัน
อ่ะ ใครพ่อบันนี่คือใคร อ่ะคือผัวใหม่ใช่ไหมถูกต้องไหม
ไม่ใช่
โอเคมันจบละโซ่
ไม่ใช่มันนานแล้วอะไรนะ
มันจบแล้วตรงนี้
ไม่นึงเพิ่มเสียงมานึง
บัง มันจบแค่นี้แล้วแหละ ที่ว่าเราห่างกันสักพักดีกว่าไหว
ฮะคืออะไร
ห่างกันสักพักห่างกันสักพักเพราะเธอมีผัวคนยืนมากกว่า
ไม่บันนี่บอกว่าอะไรนะ ไม่มี
ไม่มีอะไรก็วันนี้พูดอยู่อะ
มันนานมากแล้ว
ก็บันนี่พูดอยู่พ่อใหม่อ่ะ
มันนานแล้ว
มันไอหมีก็ได้ยินเต็มสองหูเนี่ย
ก็ใช่ไงก็เขาก็ไม่มีแฟนใหม่ตั้งนานแล้ว
อ้าวแล้วทำไมเรื่อง อ้าวเขาไปมีแฟนใหม่ตั้งนานแล้วก็คือเราอ้าวโอเค งั้น
คืออะไร
ชัดเจนทุกอย่างแล้วไฟฟ้าช็อตหูตายแล้วพี่ไฟฟ้า
ชัดเจน
ชัดเจนแล้วไงโซ่
คืออะไร ชัดเจนว่า
ไม่มาชมถูก
ชัดเจนนะคือโซ่ คือ
ฮะ
ผ่านการแต่งงานมาแล้วใช่ไหม
ไม่เคยแต่งงาน
ผ่านการแต่งงานมาแล้ว
ไม่ใช่บันนี่อ่ะมันเรียกมาเอง
เรียกมาเองอะไร ก็พูดอยู่เมื่อกี้นี้
เอ้าก็แต่ไม่ได้เป็นอะไรกับพ่อบันนี่ไง
โซ่
เราไม่ได้เป็นอะไรโหพี่เรียกมีลูกตั้งสามคนโจยังไม่เคยพูดอะไรเลย
ผ่านการแต่งงานมาแล้วใช่ไหม ลูก บุญธรรมไม่ใช่ลูกฝังไข่เข้าใจไหม
ฮะ
ลูกบุญธรรมอ่ะไม่ใช่ลูกฝังไข่
ลูกอะไรนะ เอ้าแล้วก็ไม่ใช่ลูกแบบลูกอันนี้เหมือนกันโซไม่เคยแต่งงานมาก่อน
ไม่ โซ่คือลูกฝัง นี่ไงโซ่แต่งงานมาแล้วแล้วโซ่มันหลอกพี่
โซไม่เคยแต่งงานมาก่อนเลย
เธอมันหลอกให้รัก แล้วเธอก็ไป ใช่ไหมโซ่
อยู่กับบันนี่เหรอ
พี่ออกมาแล้ว
โซไม่เคยแต่งงานมาก่อน
เรื่องนี้ต้องถึงหูพี่ตั๊ด
โซไม่เคยคลอดลูก
เรื่องนี้ต้องเอาไปปรึกษาพี่ตั๊ดก่อน
โซ
โซ่ไม่เคยค้นลูกอะไรแล้วมันนี่คืออะไรก็ว่าอยู่เหมือนกันเลย
บันนี่
ทุกอย่าง
อ้าวเหมือนตรงไหนเหมือนอะไร
มันจบแล้วโซ่มันจบแล้ว
เหมือนอะไร
มันจบแล้วอย่าขำโซ่ซีเรียสเข้าใจไหม
ไม่ โอเคไม่แต่ว่าเขาขอเคลียร์ตรงเหมือนกันก่อนไม่เหมือนนะ
เหมือนทุกตรงแค่น้องมันพูดไม่ชัด
ไม่เหมือน
เข้าใจไหมเหมือนทุกอย่างยกเว้นแค่น้องพูดไม่ชัดแค่นั้นเอง
แล้วทำไมไปอยู่กับบันนี่อ่ะ
มัน ก็บันนี่เขามาร้องเพลงให้ฟังไง ก็เลยแบบเปิด
ก็วันนั้นจะพาบันนี่ไปหาแล้ววันนั้นก็วิ่งหนีก็เลยแบบไม่ได้คุยกันไง
เป็นเรื่องราวที่แปลกมากโซ่มาจบแล้วเราไม่มีอะไรที่ต้องคุยกันอีกแล้ว
เรื่องไม่มีเรามีหลายเรื่อง
ไม่มีอะไรที่ต้องคุยกันแล้วโซ่แต่งงานแล้วโซ่มาหลอกให้พี่รัก
ไม่ ไม่โซไม่เคยแต่งงาน
บัง
โซไม่เคยแต่งงานมาก่อน
มัน เป็นอะไรที่ ไม่อยากที่จะคุยแล้ว
ไม่โซไม่เคยแต่งงานโซ
ไม่เคยแต่งงานอะไรโซ่มันจบแล้ว
โซมีแค่พี่เนียเท่านั้นแหละ
โซ่อย่ามาพูดเลย ไอ้ก็เป็นคนชั่วสาข้าวไม่ป่า
ก็ไม่แค่พี่เนียเท่านั้นแหละ โด
มัน
ดอแค่พี่เนียเท่านั้นแหละ
ปลาปิ้งหรือเปล่า
โซ่ หมีอย่าทักน้องซิงเกิลใหม่พี่ แค่นี้แหละมันจบแล้วโซ่พี่ไม่มีอะไรที่ต้องคุยกับโซ่แล้ว
ไม่จบไม่จบทั้งนั้นแหละไม่
พี่ต้องไปทำงานแล้วโซ่
หา
ไปทำงานก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่โอเค
หามาจากตรงไหน
ขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้
ไหม ตอนนี้โทรไปเคลียร์กับลูกก่อน
ต้องไม่งอแงดูแลตัวเอง
ขอโทษครับพี่ขอโทษนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวดูแลเองไม่
ให้
ขอโทษครับ
ต้อง
มันไม่มีอะไรที่ต้องพูดแล้วโซ่ แค่นั้นแหละบ๊ายบายี
มันม
หาจากไหนนะแลนเขียวขึ้นมาใช่ปะ
หมี